คำมั่นที่นางอองซานซูจี หัวหน้าพรรคสันนิบาตแห่งชาติหรือ เอ็น แอล ดี ของพม่า สัญญาว่าจะพัฒนาเศรษฐกิจพม่าให้เติบโตขึ้น เพื่อให้แรงงานพม่าเดินทางกลับไปทำงานที่บ้านเกิดได้ สร้างความยินดีให้กับแรงงานพม่าหลายพันคน ที่มารวมตัวกันต้อนรับเธอ ที่ด้านหน้าห้องสมุดเครือข่ายเพื่อสิทธิแรงงานข้ามชาติ ในจังหวัดสมุทรสาครเมื่อเช้านี้ อองซานซูจีได้พูดคุยกับแรงงานชาวพม่ากว่า สามสิบ คน เพื่อที่จะรับฟังปัญหาจากพวกเขานะคะ และขณะนี้กำลังพยายามจะเน้นในเรื่องของสิทธิแรงงานข้ามชาติ และจะนำเสนอปัญหานี้ให้กับรัฐบาลไทยต่อไปค่ะ
ไม่ว่าผมหรือว่าแรงงานที่มา พบ กับอองซานซูจีนะครับเขาก็มีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่ที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเพราะว่าท่านเองก็ก่อนหน้านั้นก็อยู่กับคำบริเวณแค่บ้านอะไรเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ท่านท่านสามารถออกมาได้แล้วก็คือที่แรกที่มาที่ หาเราอะไรเนี่ยนะครับก็เป็นเป็นการที่ มี รู้สึกว่าความรู้สึกว่าแม่ใส่ใจลูกนะครับลูกที่ด้วยอะไรเนี่ยนะครับเพราะว่าเราอยู่นอกประเทศอะไรเนี่ย
Laws of this land, which do provide protection for workers,
นางองซานซูจีบอกว่า
are not always observed by everybody concerned.
กฎหมายของ ประเทศนี้ที่ปกป้องสิทธิ ของแรงงาน
And this is
ทั้งหมด
to do with two things.
ยังไม่ได้นำมาปฏิบัติอย่างที่
One, of course, we need to educate our workers as to their rights and how
ควรจะเป็น จึงมีสอง สิ่งที่ควรจะทำคือ การให้ความรู้กับแรงงานถึง
uh, they should approach, why, what kind of legal means there are
สิทธิพวกเขา มี รวมถึง วิธี การเข้าถึงวิถี
for defending their rights.
ทางกฎหมายเพื่อ
Because
ปกป้องสิทธิของพวก
whatever we negotiate with our host government, we want to do it in a harmonious way.
เขา แต่วิธีที่ เธอจะเจรจากับ รัฐบาลไทยใน เรื่องนี้
And of course, we would also be asking
จะเป็นไปอย่างสมานฉันท์ รวมทั้งจะเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่น
uh, for help and support from the local authorities to make sure that our
เข้ามาช่วย ดูแลปัญหานี้ด้วย และอย่างที่ทุกคนได้เห็นว่าการมาที่นี่เหมือน
workers receive the kind of protection that is so much needed.
กับได้อยู่ในประเทศ
Uh, as you may have noticed, coming here is
พม่า เพราะ คนพม่าที่อยู่ที่นี่ทำให้เธอรู้สึกเหมือน
a little bit like coming to Burma.
กับอยู่ในกรุงย่างกุ้ง
Uh, all the Burmese people in this area, I thought I was back in Rangoon.
เป็นสิ่ง ดีที่ทำให้เห็นว่าจิต วิญญาณของพวกเขายังคงแข็งแกร่งแม้จะต้องผ่านปัญหามากมาย
And it's been very good to see how their spirit is still strong in spite of the many troubles that they have been through.
ทุกคนพูดเหมือนกันอย่าง หนึ่งว่า อยาก กลับไปประเทศพม่าเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
through. And all of them say one thing: they want to go back to Burma as soon as possible.
ซึ่งส่วนนี้ เป็นความรับผิด ชอบของเธอ เช่นเดียวกับทุกๆคน
That, of course, is part of our responsibility.
ที่จะ ต้องรับผิดชอบในการสร้างประเทศ ที่ทุกคนที่อยาก
I have said that everybody has a responsibility.
กลับบ้าน สามารถ ไปได้ทันทีเมื่อพวกเขาต้องการ
They too have a responsibility. We too have a responsibility to create the kind of country to which all our people can return whenever they wish to.
ส่วนแรงงานพม่าก็ฝากความหวังไว้ว่าอาเมซูหรือคุณแม่ซูจีที่เป็นห่วงมาเยี่ยมพวกเขาทันทีที่มาถึงประเทศไทยจะสามารถแก้ปัญหาให้กับพวกเขาได้ในที่สุด ดารินคล่องอัคระ ไทย พี บี เอส รายงาน
หลังจากได้พบกับตัวแทนแรงงานพม่าและคนพม่านับพันคนในวันนี้แล้วนะคะก็ได้พบกับผู้นำฝ่ายค้านคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เช่นกันค่ะหลังจากการพบกับผู้นำของไทยนะคะในวันศุกร์อองซานซูจีก็จะปรากฏตัวในเวทีระดับนานาชาติค่ะกับเวทีประชุมเศรษฐกิจโลกว่าด้วยเรื่องเอเชียตะวันออกซึ่งจะเป็นการปรากฏตัวในเวทีระดับนานาชาติครั้งแรกค่ะ โดยอองซานซูจีมีกำหนดที่จะต้องกล่าวสุนทรพจน์ในงานด้วยนะคะและจะต้องติดตามว่าจะขโมยซีนหรือไม่ค่ะกับสุนทรพจน์ที่จะกล่าวนะคะสำหรับงานประชุมเวทีเศรษฐกิจโลกในครั้งนี้ตอนแรกประธานาธิบดีเต็งเส่งมีกำหนดเข้าร่วมงานในวันศุกร์ที่หนึ่งมิถุนายนเช่นเดียวกันนะคะเพื่อพูดเกี่ยวกับการปฏิรูปการเมืองและเศรษฐกิจในพม่าแต่ได้ขอยกเลิกการเข้าร่วมงานโดยจะมาเยือนไทยในวันจันทร์และอังคารหน้าแทนเพื่อที่จะหารือประเด็นเรื่องพรมแดนกับผู้นำเหล่าทัพไทยและจะพบกับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรในวันอังคารค่ะ ในงาน World Economic Forum จะมีคนดังระดับโลกกว่า ห้าสิบ ท่านจากกว่า ยี่สิบ ประเทศมาร่วมงานนะคะเพื่อคุยกันในหัวข้อวางแนวทางภูมิภาคด้วยการเชื่อมโยงกัน โดยในวันพรุ่งนี้ในการเปิดงานอย่างเป็นทางการผู้นำเอเชียจะได้ร่วมกันแสดงวิสัยทัศน์การเชื่อมโยงกันในเอเชียตะวันออกค่ะ โดยจะมีชีคคาลิฟาบินซาลมานอัลคาลิซานายกรัฐมนตรีบาเรน เงือนตันดุงนายกรัฐมนตรีเวียดนาม คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีไทยซูซิโลบัมบังยุตโดโยโนประธานาธิบดีอินโดนีเซียและท่านทองสิงห์ธรรมวงศ์นายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะที่จะขึ้นเวทีมีวิสัยทัศน์ร่วมกันนะคะถึงความเชื่อมโยงกันสำหรับกลุ่มผู้นำอาเซียนและผู้นำเอเชียตะวันออกค่ะสำหรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะความเข้าใจผิดเรื่องภาพของท่านผู้นำสปป.ลาวทางรายการต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ